ญี่ปุ่นเข้าสู่ bear market ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงหนักสุดในรอบ สอง ปี บี โอ เจ อาจเป็นต้นเหตุ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมเต้วัสวัฒน์บวรเสรีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ปิดลบกัน ทั่วหน้านะครับ ฝั่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวโจนส์ปิดลบ สองจุดหก NASDAQ ปิดลบไป สามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวยุโรปนะครับ สต็อกหกร้อย ปิดลบ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศส ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดลบไป หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดัค ปิดลบไป หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ฝั่งของตัวญี่ปุ่นนะครับ เมื่อวานร่วงแรงนะครับ ลงมา สิบสองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวจีน ซี เอส ไอ สามร้อย ลงมา หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับ ตัวหังเส็งฮ่องกงลงมา หนึ่งจุดสี่หก นะฮะ เซ็นเซ็ก ลงมา สองจุดเจ็ดสี่ นะครับ ตัวหุ้นไทยลงมา สองจุดเก้าสาม นะครับ อินโดลงมา สามจุดสามแปด แล้วก็เวียดนามลงมา สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาทองคำนะครับ เมื่อวานก็ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ ลงมา หนึ่งจุด สามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำมันดิบเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะ ขึ้นมา ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บอนด์ยิลด์ สองปี สิบ ปีของสหรัฐนะครับ ตัว สอง ปีขึ้นมา สามจุดสี่ ปิบนะครับ ตัว สิบ ปีขึ้นมา สี่จุดแปด ปิบนะครับ ใกล้ที่จะ เลิก invert yield curve แล้วนะครับ ก็ตัวส่วนต่างอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์หก basis point เท่านั้นนะครับ เมื่อไหร่ที่ bond yield มันเลิก มันเลิก invert นะฮะ มัน เป็นสัญญาณว่า recession น่าจะอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ ตอนเกิด invert เนี่ยยังไม่ค่อยน่ากลัว ตอนมันกลับมาเลิก invert นี่แหละฮะ มันคือจุดที่ค่อนข้างน่ากลัวกว่านะครับ เพราะว่าแสดงว่ามันใกล้แล้วที่จะเกิด recession นะครับ <coughs> ตัวของเศรษฐกิจนะครับ เมื่อวานนี้ก็ มี พี เอ็ม ไอ ของตัวญี่ปุ่นนะครับ ภาคบริการออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ ออกมา ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับ คาดไว้ ห้าสิบสามจุดเก้า นะครับ ตัว พี เอ็ม ไอ ภาคบริการจากไคซินของจีนนะครับ ออกมา ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ดีกว่าคาดที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ส่วน global พี เอ็ม ไอ ภาคบริการนะออกมา ห้าสิบห้า นะครับ ต่ำกว่า คาดที่ ห้าสิบหก นะครับ อันนี้ก็ดูแล้วไม่ค่อยดีนะครับ จะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคบริการนะฮะของฝั่งสหรัฐเหมือนกันนะจาก ไอ เอส เอ็ม ก็ออกมา in line ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับผมตัวเลข ค่อนข้างทรงๆนะไม่ไม่ค่อยเป็นข่าวบวกสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับตลาดหุ้นนะครับเมื่อวานก็ฝั่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับร่วงลงมาหนักที่สุดในรอบ สอง ปีนะครับ เทียบจากจุดพีคก็ลงมาแล้ว แปดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กำลัง ใกล้เข้าสู่โซน correction นะ correction คือ ปรับตัวลง สิบเปอร์เซ็นต์ เกิน สิบ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ เรียกว่าโซน correction นะแต่ถ้าเกิน ยี่สิบ จะเรียกว่าตลาดหมีนะครับ ญี่ปุ่นลงมาเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ตลาด bear market นะครับ อ่ะสำหรับตัว วิกซ์ Index นะครับ เมื่อวานก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ขึ้นไป สามสิบแปดจุดห้าเจ็ด แล้วนะครับ สะท้อนว่านักลงทุนค่อนข้างกลัวมากๆนะครับ ก็พุ่งมา ในระดับที่สูงสุดตั้งแต่ช่วง วิกฤตปีโควิดเลยนะครับ ช่วงโควิดปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ย้อนไปก็ปี สองพันแปด นู่นเลยนะครับ อันนี้ก็ <coughs> เป็นหนึ่งดัชนีที่สะท้อนว่าคนเริ่มค่อนข้างกลัวนะครับ ดังนั้น รับมือความผันผวนให้ดีๆนะครับ มีความผันผวนต่อแน่นอนนะครับ เดือนนี้เรามี การประกาศตัวผู้ชิงตำแหน่ง ประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตนะครับ มีการประชุมแจ็คสันโฮลนะครับ มี คิวสัปดาห์นี้การออกมาให้สัมภาษณ์ของประธานเฟด สาขาต่างๆด้วยนะครับ และปลายเดือนฮะ <coughs> มีการประกาศงบ NVIDIA นะครับ งบน่าจะดี แต่ไกด์แดนน่าสนใจเพราะว่ามีข่าวมาแล้วว่าการเปิดตัวชิป Blackwell เอ ไอ รุ่นใหม่ของ NVIDIA น่าจะล่าช้าออกไปเป็นปีหน้านะครับ ดังนั้น ข่าว มีให้ติดตามกันพอสมควรนะครับ และก็น่าจะผันผวนมากๆในเดือนนี้ นะครับผม นอกจากนี้เองก็ <coughs> ถ้าเราไปดูในแง่ของ การ ลดดอกเบี้ยนะครับ ตลาดเริ่มมีการคาดการณ์กันมากขึ้นว่า <coughs> เฟดจะต้องลดดอกเบี้ย เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ถ้านับเฉพาะเดือนกันยานะครับ ตลาดให้โอกาสการลดดอกเบี้ยไปที่ ห้าสิบ basis point นะครับ ทั้งปีของปีนี้นะครับ ถ้าดูเส้นแท่งสีฟ้าๆเนี่ย คือการ price in บนวันที่ ห้า สิงหานะครับ สีดำเนี่ย ของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ผ่านมาแค่ ห้า วันนะครับ จาก ห้าสิบ ปิปทั้งปีนะ สองครั้ง ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ ก็คือประมาณสัก ห้า ครั้งแล้วนะภายในสิ้นปีนี้นะครับ ห้า ครั้งแต่ว่าเหลือการประชุมแค่ สาม ครั้ง เท่ากับว่า เฟดจะต้องลดดอกเบี้ย ห้าสิบ ห้าสิบ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นการลดดอกเบี้ยที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ บางคนถึงกับเรียกร้องให้เฟดมี intermeeting นะครับ คือการลดดอกเบี้ยในเดือนนี้นะฮะ ก่อนประชุมสิ้นเดือนหน้าด้วยซ้ำนะฮะ โอกาสตลาด price in สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเฟดจะต้องมีการ ทำ emergency cut ในทันทีนะครับ เพราะว่าตัวเลขแรงงานเมื่อวันศุกร์ออกมาค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ก็ เป็น <coughs> มุมมองที่ค่อนข้าง ค่อนข้าง dovish มากๆจากตลาดนะครับ ซึ่งการ price in การลดดอกเบี้ย ห้า ครั้งเนี่ย เรามองว่าค่อนข้าง in line กับมุมมองของการเกิด recession นะฮะ ถ้าไม่ใช่เกิด recession เนี่ยไม่ควรจะต้องลดขนาด ห้า ครั้งใน สาม เดือนตรงนี้นะ สามสี่ เดือนนี้นะครับ ซึ่งเราคิดว่า ถ้าแบบนี้แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับมีโอกาสที่เราจะมุ่งหน้าไปสู่การเกิด recession นะครับ โดยเฉพาะตัวเลข non-farm เมื่อวานก็ออกมาเมื่อวันศุกร์นะฮะออกมาค่อนข้างอ่อนแอนะครับ แล้วก็ว่างงานพุ่งเป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เกิดกฎของ Sahm Rule นะครับ Sahm Rule คือกฎที่คาดการณ์ recession ได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับ ในอดีตกฎตัวนี้แม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม่นยำกว่า inverted yield curve ด้วยซ้ำนะครับ ก็มีโอกาสที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดนะครับ แต่ว่ากำลัง อยู่บนเส้นทางที่จะไปจุดนั้นนะครับ อาจจะไปเกิดกัน กลางปีหน้าก็ได้นะครับ ไม่มีใครรู้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเฟดจะสามารถ แก้สถานการณ์ได้ทันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าภาพรวมคือเราค่อนข้างเอนไปทางงานมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเฟดนะฮะ ทาง อี ซี บี ฮะ ตลาดก็ให้โอกาสการลดดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ สิ้นปีนี้มองไว้ที่แท่งสี ฟ้านะครับ เป็น หนึ่งร้อย กว่า basis point คือการลดดอกเบี้ย สี่ ครั้ง อี ซี บี เพิ่งลดดอกเบี้ยไปแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ เหลืออีก สาม ครั้งที่ตลาดมองไว้ว่าจะต้องลดนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะกว่า <coughs> เดิมมากๆนะครับ แบงก์ชาติอังกฤษก็เหมือนกันนะครับ ขยับจาก ห้าสิบ ขึ้นไป เจ็ดสิบห้า และจาก สอง ครั้งเป็น สาม ครั้งนะครับ บี โอ อี เพิ่ง ลดดอกเบี้ยไป หนึ่ง ครั้ง ก็จะเหลืออีก สอง ครั้งนะครับ ก็เป็น <coughs> มุมมองที่ทุกคนมองว่า เศรษฐกิจโลกจะเติบโตน้อยลง อาจจะเกิด recession ดอกเบี้ยต้องลงค่อนข้างไวนะครับ ทีนี้สิ่งที่มัน เกิด <coughs> ประเด็นก็คือ bond yield ร่วงนำไปแล้วนะครับ ตัว สอง ปี สิบ ปีของทางอเมริกาแล้วก็ตัวของเยอรมันนะฮะ <coughs> ตัวของอเมริกาครับลงไป อยู่ที่ สี่ แล้วนะครับ ต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบาย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วก็ของเยอรมันฮะตัว สอง ปีสีแดงก็ลงไปอยู่ประมาณสัก สองจุดสองห้า นะครับ ก็ร่วงแบบนี้ตัว สอง ปีเป็น leading indicator ของดอกเบี้ยนะครับ ตลาดกำลังกดดันให้ธนาคารกลางต้องลดดอกเบี้ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอดอกเบี้ยหรือ bond yield ของฝั่งยุโรปฝั่ง ยู เอส มันลงแบบนี้ฮะ แล้ว บี โอ เจ ขึ้นดอกเบี้ยสวนแล้ว ดูจากโทนแล้วเนี่ยฮะน่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวเยนครับมันแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ขึ้นมาถ้าเอาจากจุด พี พี ก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอ บี โอ เจ ขึ้นดอกเบี้ยที่อื่นลงเยนแข็ง หุ้นญี่ปุ่นพึ่งพาการส่งออกท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ เครื่องยนต์หลักเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่เดินได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วคือส่งออกกับท่องเที่ยว consumption มันแย่อยู่แล้วอ่อนแอการบริโภคแย่ภาครัฐก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับดังนั้นสอง engine หลักที่ทำงานมาได้ตลอดสองปีที่ผ่านมาและที่แบกหุ้นขึ้นมาครับ โดนกระทบจากเยนแข็งค่านะครับมันจะทำงานไม่ค่อยได้แล้วดังนั้นเราจึงเห็นการ เทขายหุ้นญี่ปุ่นลงมานะครับเท่าเท่ากับว่าตอนนี้ ที่ขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีครับ หายหมดแล้วภายในเวลา สองสาม วันเกลี้ยงสนิทนะครับเข้าสู่ bear market เรียบร้อยนะครับนอกจากนี้เองครับการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ทำให้ cost of fund หรือต้นทุนสูงขึ้นเท่ากับว่า margin ของบริษัทจะลดลง แล้วถ้า บี โอ เจ ยังเดินหน้าต่อ <coughs> ต้นทุนจะยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ส่งออกท่องเที่ยวจะยิ่งกระทบมากขึ้นนะครับแล้วก็ ดอกเบี้ยสูง คนญี่ปุ่นจะออมเงินมากขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้ไม่ใช้จ่ายทีเนี้ย <coughs> engine หลักสองตัวจะเริ่มสะดุดแล้ว engine ที่อ่อนแออยู่แล้วมีโอกาสจะอ่อนแอต่อดังนั้นเราอาจจะไม่ได้เชียร์หุ้นญี่ปุ่น แต่ตอนนี้นะครับเราแนะนำให้ขายไปตั้งแต่นิเคอิประมาณสัก สามหมื่น ไปปลาย สี่หมื่น แล้วนะครับมีโอกาสที่จะซึมต่อได้นะครับนอกจากนี้เองฮะญี่ปุ่น เงินเฟ้อเขาอะฮะขึ้นมาอยู่ที่เป้าได้ครับแต่ว่ามาจาก cost push นะฮะ cost push คือต้นทุนนี้มันแพงขึ้นแพงขึ้นเพราะว่าญี่ปุ่นนำเข้าเยอะ แล้วเยนมันอ่อน ดังนั้นของที่เขานำเข้าราคามันแพงขึ้น เขาจึงเกิดเงินเฟ้อ จาก cost push ตอนนี้เยนเริ่มแข็งจากเงินที่เคยเฟ้อฮะจาก cost push cost มันจะลงเงินที่เคยเฟ้อครับมันก็จะลง ดีไม่ดีเผลอๆถ้าเยนแข็งไวๆฮะจากที่เฟ้ออยู่เนี่ย อาจจะกลับไปเป็นเงินฝืดได้นะครับมีโอกาสนะครับไม่ใช่ เรื่องเล่นๆนะฮะเรามองว่าถ้ามันกลับมาแบบนี้แล้วภาพมันเป็นแบบนี้ต่อไป บี โอ เจ ขึ้นดอกเบี้ยต่อเฟดลดดอกเบี้ยสวน เยนแข็งค่าขึ้นไวๆมีโอกาสกลับไปเจอภาวะเงินฝืดหรือ loss decade ที่เจอมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้นะครับหุ้นญี่ปุ่น เวลาดอยนะครับครั้งล่าสุดที่ดอยคือดอยกันสามสิบปีนะครับเรายังไม่แนะนำให้ buy on dip หุ้นญี่ปุ่นในตอนนี้นะครับให้รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับส่วน ในฝั่งของตัว <coughs> สหรัฐหรือทั่วโลกครับเราแนะนำว่าให้ลดความเสี่ยงก่อนในช่วงนี้นะครับ มีการสวิช ไปบ้างนะครับออกไปหุ้น defensive อย่างตัว Eastspring Healthcare ก็ได้นะครับหรือไปบอนด์ก็ได้ฮะอย่าง Eastspring G Income Unhedged หรือตัว Eastspring Global Bond Fund นะฮะเพื่อลดความเสี่ยงในตอนนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังก็คือมีการทำในแง่ของตัวเยน carry trade นะครับ carry trade คืออะไร carry trade คือการกู้ยืมเงินหรือการไป ซื้อพันธบัตร ไม่ใช่ซื้อพันธบัตรไปกู้ยืมสกุลเงินหรือไป short นะฮะ สกุลเงินที่ดอกเบี้ยต่ำๆแล้วเอาไปซื้อ สินทรัพย์หรือ asset ที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่า ในที่นี้ก็คือเยนดอกเบี้ยต่ำมากนะครับ เราทำอย่างเงี้ยมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยญี่ปุ่นมันต่ำมากฮะคนก็ไปยืมไปกู้เงินเยนมา ไปซื้อพันธบัตรสหรัฐที่ดอกเบี้ยสูงกว่าที่ดอกเบี้ยขึ้นมาตลอดตอนเนี้ย ทีเนี้ยพอเยนมันเริ่มแข็ง มันเกิดการขาดทุนขึ้นนะฮะ จำเป็นจะต้องมีการ unwind หรือการขาย พวก position ที่ซื้อไว้ เพื่อเอามาจ่ายหนี้ตรงนี้ เพราะว่าโดน margin call บ้าง มีโดน force sell บ้าง ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันยังเกิดเหตุการณ์ที่เยนแข็งค่าขึ้นอยู่ บี โอ เจ ขึ้นดอกเบี้ยต่อ เฟดก็ดอกเบี้ยสวน มีโอกาสที่ กระบวนการเยน carry trade มันจะ reverse นะครับ และทำให้ต้องจำเป็นมีการต้องมีความจำเป็นในการขายสินทรัพย์ ออกมามากขึ้นไปอีกนะดังนั้นแรง ขายเนี่ยมันอาจจะยังยังไม่ได้จบในตอนนี้ครับ เราอยากจะให้รอให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันนิ่งก่อนนะฮะแล้ว เราค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับ ลดความเสี่ยงก่อนในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ครับว่าวงเงิน หรือมูลค่าของการทำเยน carry trade ตอนนี้จริงๆแล้วมันอยู่ที่มูลค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันลากมา ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ ก็ ให้ concern conservative ไว้ก่อนในช่วงนี้นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ เราอาจจะเจอการ rebound นะครับ เป็น technical rebound บ้างนะครับ ไม่ต้องรีบขับเข้าไปซื้อนะครับ รอ น่าจะ safe กับนักลงทุนมากกว่านะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ